สวัสดีทุกคนนะครับผมสําหรับในคลิปวันนี้นะครับผมจะมารีวิวแอปเกมตัวนี้นะครับมันเป็นเกมรวมผลไม้นะครับผมเก็บสะสมคะแนนเหรียญแลกเปลี่ยนเป็น w a l l ล็ตได้นะครับวิธีการเล่นเกมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนเราสามารถนะครับผมทําการผสมผลไม้นะครับทุกคนมันเป็นเกมรวมผลไม้แบบนี้นะครับเอาผลไม้นะครับผมเหมือนกันมารวมกันนะครับทุกคนเห็นไหมครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับใครนะครับผมที่ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่นะครับผมก็ดีเลยนะครับทุกคนสามารถนะครับผมเข้ามาเล่นแอปตัวนี้ได้นะครับเห็นไหมครับว่าเราจะได้รับเหรียญนะครับ เหรียญด้านบนนะครับผมมันจะรวมให้กับเราตรงนี้นะครับเราสามารถนะครับผมเอาเหรียญนะครับมาแลกเปลี่ยนได้นะครับทุกคนตรงด้านบนตรงนี้นะครับแล้วมีอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแบงก์ตรงนี้นะครับแล้วที่สําคัญนะครับใครที่ดาวน์โหลดใหม่นะครับทุกคนใส่ไอเดีเราจะได้มาอยู่ที่20คะแนนแบงก์เขียวแล้วนะครับแบงก์เขียวนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าเราสามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนเป็นบอได้เช่นกันนะครับแต่ว่าเราต้องทาภารกิจตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผมเห็นไหมครับทุกคนเดี๋ยวรายละเอียดผมจะบอกให้ในคลิปวิดี แล้วสําหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมให้เข้ามาที่คําอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นลิงก์สีฟ้านะครับผมคําว่าแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมคําว่ารับด่วนนั่นเองนะครับหรือว่าจะกดดาวน์โหลดตรงนี้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับมันก็จะพาเราเข้าไปที่เพจสโตร์นั่นเองครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เรามากดนะครับผมที่รูปนี้นะครับทุกคนเหมือนเป็นรูปคนนะครับแล้วก็จะเป็นตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับให้เรานะครับผมเข้ามาลงทะเบียนก่อนเองนะครับก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราจะลงทะเบียนผ่านอะไรนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากที่ครับผมที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นรางวัลมานะครับก็จะเดี๋ยวผมก็จะมาทําการรีวิวนะครับผมแอปตัวนี้อย่างละเอียดนะครับมันเป็นแอปนะครับผมสร้างเลยได้เสริมนะครับเล่นเกมเก็บคะแนนเหรียญต่างๆนะครับผมจากการทำธุรกิจนั่นนะครับอย่างแรกเลยนะครับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับทุกคนที่เป็น ID นะครับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเรานะครับผมสามารถใส่ ID ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ1 0 2 4 3 9 6 8เนะครับเราก็จะได้มาอยู่ที่20คะแนนแบงค์เขียวตรงนี้นะครับสามารถกดส่งปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้นะครับผมมาเก็บสะสมตรงนี้นั่นเองนะครับนี่นะครับจะเป็นคะแนนแบงค์เขียวนะครับหรือว่าเป็นคะแนนเหลือญตรงนี้นะครับจะสามารถนะครับแลกเปลี่ยนเป็นอลเล็ตได้นั่นเองนะครับวิธีการทํานะครับทุกคนจากการเล่นเกมนะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับปุ่มสีเหลืองนะครับผมคําว่าเริ่มเกมนะมันจะมีโฆษณาเดี๋ยวเรารอดูจนจบ หลังจากที่เราดูโฆษณานะครับผมจนจบแล้วนะครับเขาก็จะให้เรานะครับผมเข้ามาเล่นเกมนี่นะครับมันเป็นเกมนะครับผมผสมผลไม้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็พยายามนะครับผมผสมผลไม้อันที่เหมือนกันนะครับผมมันอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนแค่นี้นะครับเราจะได้รับเหรียญด้านบนตรงนี้มานะครับเห็นไหมครับเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเก็บสะสมแลกเปลี่ยนด้านบนตรงนี้ได้นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูรายละเอียดนะครับผมมันจะแลกเปลี่ยนเป็นทูมิเลเลตโดยตรงเลยนั่ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับทําภารกิจต่างๆนะครับผมตามนี้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับผมเห็นไหมครับแต่ละภารกิจนะครับสามารถมาอ่านดูได้นะครับว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับร่วมผลไม้หรือว่าทำภารกิจรับหัวใจประมาณนี้นั่เองนะครับแล้วก็นะครับทุกคน จะมีตรงนี้นะครับผมรางวันนะครับรางวันนะครับถ้าเราเก็บนะครับผมคะแนนหัวใจนะครับตามที่กําหนดเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวมัน่นเองนะครับแล้วก็นะครับผมจะมีหลายฟังก์ชันมากมายนะครับสามารถมาดูได้นะครับผมดูโฆษณาประมาณนี้นะครับถ้ามันครบตามที่เขากําหนดไว้นะครับผมเห็นไหมครับ60วินาทีนะครับเราจะได้มาอยู่ที่5หัวใจนั่นเองนะครับผมดูนะครับว่านะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับถ้ามันเต็มหลอดนะครับเราก็จะได้หัวใจไปนี่นะครับดูโฆษณาประมาณ60วิประมาณนี้ แต่ว่านะครับผมไม่ต้องไปเล่นของเขานะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับทุกคนมีนะครับผมภารกิจมากมายนะครับผมว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนแต่หลักๆมันจะเป็นการเล่นเกมตรงส่วนนี้นั่นเองครับสามารถเข้ามาเล่นเกมได้นะครับแล้วที่เข้ามาใหม่นะครับผมจะเป็นอันดับตรงนี้นะครับใครนะครับผมที่มีสกิลนช่องทางต่างๆนะครับสามารถนะครับผมเข้ามานะครับตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคน แล้วนะครับผมสําหรับวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองครับเหรียญนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับเหรียญนะครับทุกคนก็จะแลกเปลี่ยนนะครับผมถอนเข้าทูมูนิวเลตได้นะครับคะแนนเหรียญมันก็จะแลกตามนี้เลยนะครับสามารถดูรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็จะมีแบงก์นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมสําหรับคะแนนแบงค์ตรงนี้นะครับมันจะได้ยากนะครับเพราะว่ามันต้องเชิญเพื่อนนะครับผมทำธุรกิจถึงจะสามารถถอนได้นะครับผมเลยแนะนํานะครับผมให้เก็บสะสมเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้เอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะ